ครับ สวัสดีครับ กับนายออนทัวร์ครับ มื้อนี้
กบบ้าน
มาผัดเผ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ ฝีมือไอ้บนครับมื้อนี้
มันจะเป็นอันกบ กบเขาเจ้าไต่บ่
โอ้ กบอันตลาด
เล็บคือบ่ม่วน
กบเขาเลี้ยงใส่อันนี้ ใส่กระสัง ใส่อันนั้น
บ่ได้เลี้ยงใส่ปูนติ
ครับ มีโตงามเลยผัดเผ็ดนี่ สุดยอด ใส่พริกไทยอ่อน นี่ครับ ใส่พริก โอ้โห นี่ครับ พอได้แล้ว ใส่โซดาได้ป่ะนี่ มานี่ซอยครับ ใส่โซดา โอ้ย เมียกมันตัวนี้ ว่ามันนั่น หวานแก๊สโซดาแม่นตัวนี้ เมี่ยงตัวนี้ คือออกดีใช่ปะ ได้การนะครับนี่ เฮ้ย จวด พี่น้อง จวด
ขวดเดียวบอกไม่ใช่ขวดนึง
อะไร
เอาโซดาใส่อีกขวดนึง
นี่ส่วนผสมเขาจะใส่ครับ มีมะเขือ มะเขือ กระเทียม มะแข้งครับ พริกไทยอ่อน ล้างขาวสะอาดครับบัดนี้ พูดนะ เออ ในตัวยาวส่ำงูสิงมึงเอ้ย
ต่อกัน
<laughs> ผมมากินน้ำไผ่แล้ว <laughs> เอาตัวยาวแล้วนะ แต่ซอยบางๆ มาบัดนี้ ซอยบาง โอ้ เดี๋ยวว่านัวบัดนี้ โอ้ สำเร็จแล้วครับ สำเร็จลุล่วง แต่ได้ผัดครับ เดี๋ยวแต่จะผัด นี่ ใส่น้ำมันลงไปพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดก็อันนี้ไม่ยัง โอ้ย เสียร่วมงานกันบ่หน่อยเนาะ
เสียแบ่งมันยังขวานลง
เบิ่งครับ เบิ่งโสมหน้า ย่านน้ำมันเด็ดใส่หน้าครับนี่ ว่าเราก็ดีถ้าได้แล้วอยู่ บ่พันมีเค็มเด้อ
มันอันนี้มันจะเข้มแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเฮ็ดแนวอื่น ชิมซะก่อนจั่งใส่
นี่ใส่กระเทียม ผัดให้หอมเขาว่า เออ ใส่หลังตีนเจ้าของ
มันเอาอันนั้นเฮ็ดก็ได้นะ มันเอาตัวแรกๆ อยู่ แต่มันอ่อน มันบ่คือตัวนี้หรอก ตัวนี้เฮ็ด
เออ ตัวนั้นมันแข็ง
เอามันช่วยกัน เอามันควดกันนั่นไหม นี่แต่ผู้เดียวมันก็ตีอยู่หลังมันนั่นน่ะ
บ่ต้องให้เห็นโสมหน้าผู้เฮ็ดครับ โอ้ หอมนะ ทำนี่ก็ได้ เอาไปใส่นมข้นครับ โอ้ นมอันจืด นมจืด นมจืด เต็มไป เต็มไป นี่ โอ้ ในการ อันนี้คือ นี่ ดักแด้ครับ ดักแด้ ดูดักแด้เบิ่ง แซ่บ นี่ ใส่แม่ซอสหอยครับ น้ำปลาครับ กับซอสปลาเขียว โอ้ ความเสียกินมาหน่อยเนาะ ปรุงเปรงปุปะนี่เลยนี่ เออ บ่แล้วอันพ่อครัวนี่แม่ เขาเดี๋ยวซุนอันนี้ขึ้น เอา นี่ ลงไปแล้วครับ ใส่ซองไปแล้ว
คนหนึ่งข้าว
แม่นบ่ โอ้ย บ่คาวดอก ถ้าเครื่องมันหลายปานนี้ นี่ครับ สีสันน่ากินมากเลย
แข้งและมะเขือก่อน
มะแข้งกับมะเขือ
เพราะว่ามันสุกยาก
พริกไทยไว้ใส่ทีหลัง จ้า แม่นบ่แม่
จ้า พริกไทยเอาใส่ก็ยกลง พริกแห้งมันสุกยากต้องเอามันใส่ก่อน
นี่
ก็โอเคแล้วแหละ
แม่ ทำนี่ มาครับใส่พริกไทยลงไปแล้วบัดพริกไทยอ่อน
เย็นๆสิ ทำใจเย็น
ใส่ไป
ดี
ใส่นมไปมานี่ ใส่นมจืดลงไปครับ นี่ เอียน3ตัวนึงมาหลายเลยบัดนี้ <laughs> ปิดฝาหม้อไว้ครับ นะใส่กระไซลงไปโอ้ยอย่าบังไหมล่ะ ใส่กระไซลงไปครับบักพริกครับบักพริกไม่ได้ตำนะนี่บักพริกซอยครับนี่พริกซอย คนอยู่ป่ะนี่ ฮะ บ่ต้องคนครับเอามนุษย์เลย มนุษย์ครับมนุษย์มนุษย์ นี่ พอดีเห็นบ่ นี่ครับ โอ้สุดยอดเลย อาหารของแท้ครับนี่ กินงูกินยังไม่ได้เขากินเอี้ยนนี่แหละ ลัสจก ตีงกาใส่เลยเจ้า เฮ้ยนี่ไฟพูดตีงกามาเลยผมเลย <laughs> แทงก่อเลย น่ากินน่ากิน
ไปดิเจ้านี่ตัวนึงคือ ไปเอาไปนอนนอนใส่ผู้บ่มา
เสร็จแล้วครับ <coughs> พร้อมจะเสิร์ฟ สุดยอดเลยนี่ เมนูนี้ครับ
ในตื่นตี 4ตี 5
ได้ดีดไฟพร้อมเลย
ดีดไฟตึงตึงตึง
ครับผัดเผ็ดปลาไหลครับ
ตี 5พุ่นเนาะ
เราเมื่อไหร่อาจารย์
ห้วย กุ๊กเพิ่นมาจากเมืองนอกพุ่นได้นั่น
ว่าครับกุ๊กกระตักศิลา
อ่า
อ่า
ไม่ได้เหลาเออเหลาแล้ว เอาก่อน
เออฮอด ฮอด
โอ้ยพูดสดก่อนเขาบอกกันเนาะ เอาไงเราเบิ่งไอ้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไอ้บทมันมากินหัวได้เลย เอา
แน่แน่แน่
โอ้แกก็เอาไป
ก็แบ่งกันลูกมันเยอะอยู่
หนูแบ่งให้เพื่อนอันหนึ่ง
นนไงนั่นยังเหลืออีกเยอะเลยนั่นเอามาแบ่งให้อาแกนด้วยสิ
ว่าจะไปเป้าอาจารย์ยังมาเป้าไง
มันเยอะเลยนั่น เดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่ แบ่งกัน
ไปได้พอดีไว้
โอเคโอเค
แบ่งกัน
ฮะ
ถ้าน้องมันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
แกมือแกมือ
เอาสีนี่
มึงงานนอน
ม่วงก็ได้สีส้ม
แย่งอะไรกันแย่งอะไรกัน เอาแบ่งกันลูกแบ่งกัน
โอเค
โทรหาแล้ว ว่าเพิ่นว่าผู้หญิงเขาก็เมียแล้วแต่ว่าสิมาอยู่ เมียก็ไปปลูกอีหยังอยู่พุ่นกลางไฮ่พุ่น
ปรุงมาละเพิ่ม
เมียก็สิเสื้อแสบแนวแล้วเนาะ
โอเคเราอันเดียวนะ
เป่าครับเป่า
โอเคเราไปเล่นเราคืนมาด้วยนะ
เอาแต่ใจตัวเอง
มันจะหมดเอาไปหมดเลย
เอาไม่เอา พี่แบ่งให้ก็ต้องเอา
ไม่มีใครเอาเลยใช่ไหมเนี่ย
เป่ากันครับมันห่อน
เห็นไหมไม่มีคนเล่นด้วย ถ้าห่วงของเล่น
ง่ายบ่ได้
ไปหาละให้ติดตะพี่ครับ
งอเล่นเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน แสงใสเนาะพี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเลยบัดนี้ อาหารอีสานเขากินจังซี่เลยครับ
ใส่
โอ้ได้ใส่ผมด้วย สงสัยอันไข่ออกกันละย่วงหัน
ไข่มันเอาไปปล่อยแล้ว
เอาไข่ปล่อยแล้ว เอาขึ้นสู่ โอ้เสียงสดไหม เบอร์ต้มเป็ดห้องมือ ต้มเป็ดห้องมือ
มันไม่คุยเฮ็ด ให้บอกลุงมันมาเนี่ยมันอาจจะชวนให้ก็ได้
อะไรนะ
ก็เฮ็ดบ่ได้ว่าเด้
นี่ แต่กินบ่ลูก แต่จะไปกินนมดังแมบ
บ่เกี่ยวพ่อสิกินเบิด มันบิงไป
นี่ แต่ท้ายพ่อนะลูก เห็นบ่เอาสัดๆเลยลูก หน้าตาพ่อต้องรอเนี่ยนะ
No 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 no
อะไรโน
No no
ยังไม่ได้ตีไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นโนได้ไง
No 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 no
ถ้ามีกระปุ่นไฟได้กัน
แกน
กินอย่างน้อยคมมัน
แกนเข้าตรงนี้มา
มีเบิ้ล
เข้าได้นะ
ใส่มันติดดี
ไอ้ไข่เข้าโอเคระบายสีไหม
จัดการเลย
ใครยุติดบีอยู่
โอ้
อันนี้ติดมีดิ
ระบายกลาง
ติดหมีเลิกไม่ได้
ๆหัวใจใหญ่
หาด้วย
โอ้ย
มีเนี่ยอาจารย์
อันนี้ก็ไม่มีแล้วเล็กอยู่ข้างๆแล้วมีเหรอ โอเคเอาใหญ่ก็ได้
ว่า
เอาใหญ่ก็ได้เพราะเนี่ยมันจะหนีบ นี่
โอ้ย
อันใหญ่จับตรงนี้เนี่ย
บ่แอนท่าได้ป่ะเนี่ย
มันบว
ผมติดคอ
แค่ว่าเออเอาไปทำ
แม่งผมหวานเลย
ผมอยู่ใส่มันสิหวานเลยเนี่ย
บ่คือผมบี
คนละอัน
บ่คือผมบีเลย
นี่ลูกจระ
คมยังแต่เราบ่คมบี
อันพี่น้องเอ้ยไปกินจักเทื่อได้บีอัน
มีปลาไหล
บีปลาไหลนี่ครับ
เอาก็เป็นลูก
บีเอี้ยนนี่ไปกิน บ่แซ่บแม่นหมายตัวกินเนี่ยไปกินมันเด็ดขาดบ่แซ่บอี
แกนเป็นผู้
ขมจนติดคอกินน้ำเข้าไปก็ยังขมอยู่
แกนเป็นหยัง
เลือกเข้าไปดิ
ซ้ำกินเฮ็ดอันยกข้าเลยเด้
ปานครับเอ้าปานนี่
กินดาวเข้าไปนี่ขมเลยเด้แต่ตอนกินนี่แซ่บ
ความติดคอเลย
แต่ขึ้นอยากก้อยอยู่เด้ ก้อยอยู่
แต่แซ่บเลยครับ
เย้ ชนะเย้ มา
ก้อยละมื้ออื่นคันมีอยู่ตลาดสิซื้ออยู่
ตลาดได้ครับ โอ้ มีตลอดครับ
มันมาก้อย
ตลาด เมื่อคืนผมก้อยแมงครับ โอ้ เมื่อคืนก้อยเป็นตัวเลย ก้อยงอมๆ เลย ย่างทั้งย่างทั้งเก็บกินเลย
โอเค กำลงแล้วฉันจะไปงับเธอ
บ่ได้
เขาก็บ่กล้ากินปานใดว่าแม่งครับ เพราะเขาบ่เคยกิน
แซ่บ
โอ้ย
คันมาขั่วนี่ได้การอยู่
กันเลย
กรอบเลย
คันมาขั่วนี่ได้การ
เย้ ฉันชนะ
มันไข่มาแอะเนาะ
คันมันแจ่วยำไข่อยู่แซ่บอยู่
ธรรมดา
ไปใหญ่กินน่ะมันบ่แซ่บ
เอาตัวเล็กก็ได้
แต่มันเนี่ย
เอาเล็กก็ได้
แต่หัวมันแข็ง หัวมันแข็ง หัวมันแข็งอีก
เอาหัวออกตัว
หัวออกก็บ่ ว่าตัว 2 บาทพุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
เอาออกกระบาทหนึง
เอาแกะสู้ฉันไม่ได้เพราะฉันเป็น
ตัวตัว ก็ไปเลือกซื้อวันนี้ตัวก็ซื้อ เอาหัวหน่อยเขา
โอ้ย แกมาใกล้ๆ ไม่ได้
มันจะโดนมือกันนะลูก มันจะโดนมือกันนะ
แซ่บแซ่บ สุดยอด สุดยอดเมนูนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันไม่เข้าเลยไหม
เอาไหม ซีไหมลูก
เอาไม่เข้า
บ่มีเนื้อมันเลยลูก มีแต่เนื้อปลาไหลอยู่นี่
ไม่เข้าไม่ลง
ดังแมบบ่ก่อนเลยลูก
โอเค
ก็แทนดังแมบอยู่
โอ้ยมันไม่
เป็นไง แซ่บบ่
บอกแล้ว
โอ้ย มันเป็นตะกลืนยากแต่ว่า
นั่น แอบว่าเค็มบ่
กูว่ามันเป็ดแค่นบักหอยเนาะ ยุ่งสิเนาะ เป็ดแค่นบักหอย
มันเค็มอ่ะ
แซ่บอยู่ แต่ว่าแซ่บอยู่
แซ่บบ่
ถ้ากินกับข้าวเจ้าแซ่บ
เออ ถ้ากินกับข้าวเจ้านี่ ไม่พอดีนะ กับข้าวเจ้านี่ คนน่ะลุงพลกินเป็นตาแซ่บ หัวหัวหัว
ข้าวเจ้าก็บ่สุกเลยล่ะ ยกข้าวเจ้า
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ กับนายอำทัวร์ครับผม พ้อกันใหม่ครับ คลิปต่อไปครับผม
กินบ่
เบือนสิเฮ็ดหยัง
กินนะ
กดกระดิ่งไว้รอเลยครับ เบือนนี่
นี่ไอ้มันกลับบ้าน
ครับ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
จับดิก็ไม่ได้ค่ะ